นะครับต่อจากนี้ไป ก็ เชิญทุกท่าน ตั้งใจ ฟังธรรมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ พระมาจากโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอันทิวรังยาจาทา สันติทัสสตาปรัชกชาติกา เทเสนตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัปปมาทระโตภิกขุปมาเทปยทัสสิวา อภโปปริหานายะนิพพา นัสเสวะสันติเก ติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในอัปปมาทกถา ว่าด้วยความไม่ประมาท เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี แก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เนื่องในวันนี้อันเป็นวันพระ ตามสมควรแก่กาล เวลาสืบต่อไป ก็ขอความสุขสวัสดี สมบูรณ์ผลผลพิพัฒนมงคล จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม สาธุชนทุกท่านทุกคนในวันนี้ก็ เป็นวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2566 ก็เรียกว่า เป็นการเวลา เนี่ย มันเกินกินอายุของพวกเราไป เกินกินชีวิต จากเป็นเด็ก ก็เป็นหนุ่มสาวเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เกินกินเพื่อความแก่ความตาย สุดท้ายก็มีความตายเป็นที่สุด ตายแล้วก็ไปไหนอ่ะ ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เพราะว่ายังไม่ได้เห็นธรรม ถ้าใครเห็นธรรม จนถึงที่สุดแล้วก็ตายแล้วก็ไม่ต้องไปเกิดเป็นอะไรเรียกว่าตายแล้วก็ ปรินิพพาน ถ้าใครเห็นธรรม ถ้าใครไม่เห็นเนี่ยก็พยายามไปภาคเพียรไปศึกษาไปปฏิบัติไปเรียนรู้ไป ภาวนาไป แล้วคนที่เห็นธรรมเนี่ย มันมีอยู่จริงหรือ ก็ตอบว่ามีอยู่จริง เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริง แล้วก็ พระสงฆ์ก็มีจริง อริยสงฆ์ก็มีจริงมากมายประเทศไทย ตั้งแต่สมัยธราวดีนะ นางจามเทวี พาพระอรหันต์500 รูป นิมนต์เข้าไปฉันในวัง แสดงว่าดินแดนของประเทศไทยเนี่ย เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยธรรมะ เต็มไปด้วยอริยบุคคลมากมาย เราก็ ให้ภูมิใจ นะในการที่ได้เกิดใน ผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ก็สำหรับคาถา ที่ยก ขึ้น เป็นเบื้องต้นบอกว่าอัปปมาทรโตภิกขุ คือคนเราเนี่ยเกิดเป็นคนแล้วอัปปมาทรโต ต้องยินดีในความไม่ประมาท ไม่ประมาทในอะไรอ่ะ ถ้าเป็นเด็กก็ไม่ประมาทในการศึกษาเรียนรู้ประถม กอไก่ขอไข่ ศึกษาเรียนรู้ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 แล้วก็มัธยมอุดม ตามวิถีวัยของตัวเอง เมื่อศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ทางธรรมก็ต้อง ใส่ใจด้วยถ้าเราไม่ใส่ใจทางธรรม หรือเป็นเด็กเราไม่ฝึกสมาธิไว้เนี่ย เราก็จะเล่นพวกเล็ก เขาเรียกว่าฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านทางกายเราก็แย่คนนู้นแย่คนนี้ แซวคนนู้นแซวคนนี้ไม่สงบ เมื่อใจไม่สงบก็ไม่พบธรรม ตอนนี้ก็มีเทพจุติเทวาเนรมิต เทพจุติเป็นเด็กนะ7 ปี แต่ว่าเขาใส่ใจธรรมะสนใจธรรมะ ใส่ใจว่าชีวิตนี้มีแต่การ ปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันเรา สุดท้ายเขาก็ได้ เข้าใจธรรมะมาพูด ประชุมให้คนนับพันนับหมื่นฟัง นี่เป็นเด็ก เราก็อย่าประมาทในความเป็นเด็กของเรา หรือเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ก็อย่าประมาทในความเป็นผู้ใหญ่ของเรา ผ่านวัยมาแล้ว คำว่าไม่ประมาทเนี่ยมันเป็นคำไทย คำบาลีเขาก็เรียกว่าอัปปมาทะไม่ประมาท แต่ว่าถ้าหาความหมายลึกซึ้งไม่ประมาทมันทำยังไง ไม่ประมาทก็คือดึงจิตใจเราเนี่ยไว้ในกายเรา ในกายใน เวทนาในจิตในธรรม ร่างกายของเราเนี่ย จะให้ใจไป คิดถึงคนนู้นคนนี้ให้มันอยู่ในกาย ให้มันอยู่ในเวทนาความรู้สึก ให้มันอยู่ในจิตใจความรู้สึกนึกคิดของเรา ให้มันอยู่ในธรรมธรรมทั้งหลายที่พระเจ้าประกาศ ถ้าเรามีธรรม เราก็จะไม่ประมาท อัปปมาทรโตเรียกว่ายินดีในความไม่ประมาท ปมาเทพยทัสสีวา ก็เห็นภัยใครผู้ประมาท ใครเป็นคนประมาทเพื่อนเราใครประมาทเรียนมันไม่เก่ง ศึกษาอะไรก็ไม่ค่อยรู้มันประมาทมันไม่ค่อยเตรียมตัว อันนี้ก็เราเห็นภัยเราอย่าประมาทอย่างนั้นเราต้องขยันเรียนรู้ เป็นคนก็เหมือนกัน เพราะคนนี้ไม่ชอบทำทานไม่ชอบรักษาศีลไม่ชอบเจริญภาวนาเราจะเป็นอย่างนั้นเราไม่ประมาท เราก็มาถวายทานรักษาศีล เจริญภาวนา รักษาศีลห้าข้อก็รับไปแล้วไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดกาเม ไม่พูดเท็จไม่ดื่มของมึนเมา พอเรารักษาได้เราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ประมาท รักษาไม่ได้ก็เป็นคนประมาท เมื่อประมาทประมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทก็เป็นหนทางแห่งความตาย มันตายยังไงอ่ะพอไม่เจริญภาวนาไม่รู้ เขาเรียกว่าสันติบทสันติสุขสงบ ไม่รู้นิพพาน เกิดแล้วก็ตาย นะ เป็นพระบวชมา10 20 30 40 50 60 70 ปี เมื่อไม่เห็นธรรมก็เรียกว่าเป็นคนประมาท ถ้าเห็นธรรมเนี่ย เราจึงเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท อภัพโพปริหานายะผู้ที่ไม่ประมาทนั้นจึงควร เพื่อความไม่เสื่อม นิพพานัสเสวะสันติเกแล้วก็จะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ไหนใครไปนิพพานแล้วยกมือให้อาจารย์ดูเลย เราฟังนิพพานแต่ว่าเรา คิดไม่ถึงนิพพาน นะนั่นเราเรียกว่าประมาท เป็นพระเป็นโยมต้องคิดไม่ถึงนิพพานประมาททั้งนั้น เอานิพพานเป็นอารมณ์ไม่ได้ก็ประมาท นะ เพราะฉะนั้นต้องเอา สติไว้ กายใจของเรา จนไว้ไม่นานปิดปากไม่พูดไม่จาก็เรียกปิดวาจา เป็นวันเป็นเดือนเป็นปี ไม่พอก็10 ปีไป สุดท้ายพอสติมันแก่กล้า กิเลสทั้งหลายก็จะระเบิดตัวตนก็จะระเบิด เราก็จะเห็น ธรรมะ เขาเรียกว่า นิพพานเสวะสันติเก เห็นพระนิพพานมันอยู่ใกล้ๆนึกข้างในก็เห็นพระนิพพาน อันนี้ก็เป็นคาถา ที่ ศักดิ์สิทธิ์นะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประกาศไว้ ทำไมท่านตรัสคาถานี้ คาถานี้ขลังศักดิ์สิทธิ์ ประกาศไว้แล้วคนได้ดวงตาเห็นธรรม เราฟังแล้วเป็นไงได้ดวงตาเห็นธรรมไหม ไม่ได้ถ้าไม่ได้เราก็ประมาท ไม่มีปัญญา ไม่มีสติไม่มีปัญญา แล้วเราอย่าหลงตัวเองว่าเราเป็นคนมีปัญญาเป็นภูมิครู เป็นภูมิมีปัญญาพรรษาอะไรไม่ได้ทั้งนั้น นะ เราก็เชื่อว่าอยู่ในความไม่ประมาทอยู่ใน อวิชชา สมัยพระเจ้าจะตรัสคาถานี้พระเจ้า เล่าเรื่องในสมัยก่อนเขามีนกแขกเต้า นกแขกเต้าตัวหนึ่ง มันจับอยู่ที่ต้นมะเดื่อ พอจับอยู่ที่ต้นมะเดื่อก็ปรากฏว่าฤดูนั้น เป็นฤดูแล้ง ต้นมะเดื่อก็ตาย นกแขกเต้าก็ไม่ไปไหนก็จับอยู่ที่ต้นมะเดื่อนะ เนื่องหน้าความมักน้อยยินดีตามมีตามได้ของตัวเอง ปรากฏว่า เกิดเป็นเดชเป็นตบะขึ้นมา อาสนะของท้าวสักกะเทวราชพระอินทร์ก็ร้อน สวงสวรรค์ก็ร้อนอยู่ไม่ได้ พออยู่ไม่ได้ ก็เลย ลงมา ถามนกแขกเต้าบอกว่าทำไม เจ้าไม่ย้ายที่อยู่เลยต้นไม้เจ้าก็ตายแล้ว แห้งแล้ว กลายเป็นผุยผงเจ้าก็กินผุยแล้วก็กินน้ำแล้วก็มาจับอยู่ที่เนี่ย มันทำให้เกิดตบะขึ้นมา เมื่อเกิดตบะภพของเราก็ร้อนเทวดาของเราก็ร้อนนางฟ้าของเราก็ร้อน อาจของท้าวสักกะก็ร้อน เนี่ย ท่านย้ายที่ได้ไหม นกแขกเต้าบอกไม่ได้มันเป็นธรรมของเรา ธรรมประจำใจ สันตุติธรรมสันตุติความสันโดษ เมื่อ ท้าวสักกะ มาบอกอย่างนั้นนกแขกเต้าก็ไม่เปลี่ยนใจเพราะอยู่ที่นั่นน่ะท้าวสักกะ ก็เลยบอกโอ้ เจ้ามั่นคงนะ เราก็จะให้พรแก่เจ้า ตั้งแต่นี้ไปต้นมะเดื่อที่เจ้าอยู่เนี่ยนะ เป็นต้นไม้ที่ มีต้นเขียวตลอดมีผลตลอด แล้วก็ไม่ตาย มีผลตลอดฤดูกาล แล้วก็เจ้าก็อยู่ที่นี่โดยผาสุกสบาย อันนี้ก็คือ ธรรมะข้อหนึ่ง ก็คือความ สันโดษ สันโดษสันตุติปรมังธนัง ความสันโดษเนี่ยเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง เราต้องฟังไว้พอใจตามมีตามได้ อันนี้ก็เขาเรียกว่าความสันโดษ เมื่อใครมี เราก็ไม่อิจฉาตาร้อนเขา สันโดษ ในความมีความเป็นของเรา อันนี้เขาเรียกว่าสันตุติธรรม ถ้าใครมี คนนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ ไม่ประมาท นะ ยิ่งทุกวันนี้ เราจะเห็นว่าสังคมไทยประมาท ดูข่าวเนี่ยเด็กเกิดมานะ มีลูก10 คน ปรากฏว่า คนไหนร้องเสียงดังส่วนมากเด็กผู้ชายมันร้องเสียงดังคุยกันเสียงดัง จะฆ่าปาดคอแล้วก็โบกปูน เนี่ยเป็นเด็กก็ระวังอย่าไปเสียงดัง นะ มาวัดมันก็ต้องเงียบๆไว้ พระก็เงียบเราก็เงียบ นะ เก็บอาการสำรวม ไปเสียงดังที่โรงเรียนนะ มาวัดต้องเงียบ สงบ สถานที่สงบ สถานที่อภัยสถานที่เมตตาสถานที่ธรรมะ เราต้องรู้กาลเทศะเวลา นะรู้ด้วยตนเองต้องมีปัญญาด้วยตนเอง อันนี้ก็ เรื่องเกี่ยวกับความเสียงดังนะพระอาจารย์จะเล่าให้ฟัง สมัยหนึ่งไปธุดงค์ห้วยขาแข้ง ธุดงค์เนี่ยก็ปรากฏว่าก่อนจะเข้าธุดงค์ ก็ไปกับป๋าประยุทธ์ นะ ประโยคเก้าเหมือนกัน ก็ แกก็เคยธุดงค์ในป่าห้วยขาแข้งมาเนี่ย ธุดงค์มาเป็นสิบสิบปี ก็ปรากฏว่า ในขณะที่จะเข้าไปก็บอกไปฝึกกำลัง เดินเนาะ เนี่ยปั่นจักรยาน ปั่นแล้วกำลังขา เพื่อที่จะว่าเดินให้มันทะลุห้วย นะระยะทางมัน100 กิโล แล้วก็ใช้เวลาเดินเป็นเดือนๆต้องแข็งแรง ทำให้แข็งแรงเนี่ยก็ ไม่ทะลุป่า ก็ไปปั่นไปฝึก เพิ่มกำลังขาปั่นจักรยานไป ปั่นไปที่พอดีว่ามันมีโขงช้าง โขงช้างตรงนั้นมันมีเป็น ร้อยๆตัว อาจารย์ก็ไม่รู้นะก็ปั่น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  มันก็เข้าไปในโขงช้าง ช้างล้อมหน้าล้อมหลังหมดเลย จะไปซ้ายก็ช้างจะไปขวาก็ช้าง คิดดูช้างปกติเห็นช้างมันจะกลัว เราก็ใช้สัญชาตญาณเลยช้างเยอะล้อมขนาดนี้หลบตรงไหนนี่ พอมองไปพุ่มไม้ตรงไหนช้างก็เหยียบเป็นหน้ากองอะไร พอมองไปพุ่มหนึ่งเป็นพุ่มต้นพรม ต้นพรมมันจะมีหนามออกมายาว ยาวเป็นคืบๆก็ปรากฏว่าพุ่มนั้นยังเขียวอยู่ อาจารย์ก็ สัญชาตญาณต้องไว ก็หลบพุบเข้าไปเพราะว่าช้างล้อมเนี่ย เข้าไปก็อยู่ในดงหนาม หนามพรมเขาเรียกหนามพรม อยู่ตรงนั้นก็ ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่ที่ช้างฆ่าคนตาย กระทืบคนตายไปแล้ว10 ศพ อาจารย์ก็ไม่รู้อะไร เพราะว่าความไม่รู้ ก็ลงเข้าไป แต่พอรู้ว่าโอ้ช้างล้อมขนาดนี้จะรอดได้ยังไง พอดีมีโทรศัพท์ไปด้วยนั่งเข้าไปในพุ่มไม้ก็ นึกถึงพุทธมนต์ สวดมนต์ใหญ่เลย วิโลปะเขเมเมตังเมตังราปเตเมจตุปเตเมเมตังจตุปเตเมมามังหิสิมามังหิสิ สัตว์สี่เท้าอย่าเบียดเบียนเราเลย นะ เราก็จะไม่เบียดเบียนท่านท่านก็อย่าเบียดเบียนเราเลย ท่านตัวใหญ่ คิดว่าก็ต้องมาจบตรงนี้ต้องโดนกระทืบตายตรงนี้ ตายใต้สอง ใต้เท้าช้าง ก็เลยหยิบแผ่นดินแม่ธรณีขึ้นมาแม่ธรณีเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง ถ้าอยู่แล้วก็ช่วยปกปักรักษาพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคัจฉามิ เอาแผ่นดินลอยหัวแล้วก็นั่งภาวนาไปนะ จากเย็นนะ มันก็ไม่ไปไหนมันก็ล้อมอยู่นั่นน่ะ จนไปถึง3 ทุ่มก็นึกได้สวดมนต์อะไรก็แล้วนั่งภาวนา มันก็ไม่ไปมันก็ล้อม ก็เลยโทรหาอาจารย์ นะโทรศัพท์นี่สำคัญมากเลยโทรเบาๆ พูดดังก็ไม่ได้เดี๋ยวช้างได้ยินมันมากระทืบตาย ก็โทรอาจารย์ครับ โดนช้างล้อม อาจารย์แล้วก็บอกว่า นิ่งๆอย่าให้มันเห็นนะ หลบไว้ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกป่าไม้ไป พอปรากฏว่าป่าไม้ก็มาเต็มไปหมดเลย ชาวบ้านก็มาถือปืนมาช่วยกันไล่ กำนันก็บอกว่าไม่ได้คิดจะไปช่วยคิดจะไปเก็บศพที่11นะ ศพที่11เป็นศพ พระอาจารย์ คิดจะไปเก็บศพพระอาจารย์ เพราะว่าคิดว่าไม่มีทางรอดนะเพราะว่า ไม่มีใครเคยรอด พออาจารย์ก็รออยู่จน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ชาวบ้านเราไปเต็มเลยนะ เอาไม้ก็ไปถือปืนไล่โอ้ แหวกช้างช้างมันก็หนีไป ไล่ยิงไปมันก็หนี หนีก็ ออกมาได้จากพุ่มพรม หนามพรมเนี่ยช่วยชีวิต เราก็ใช้สัญชาตญาณ อันนี้อย่าไปเสียงดัง นะ รอดมาที่ วัดมาได้ก็ประมาณ4 ทุ่ม พออาจารย์มาชาวบ้านก็บอกตรงนั้นน่ะช้างมันกระทืบคนตายไปแล้ว10 ศพ10 ศพนี่ตายเละหมดเลยไม่มีชิ้นดี ท่านไปทำไม บอกไปฝึกกำลัง ชาวบ้านก็บอกว่าอย่าไปทีหลังเนี่ย ก็พออาจารย์ออกมาได้อาทิตย์หนึ่งก็มีคนไปดูพระอาจารย์ว่าตรงไหนที่ พระอาจารย์ไปหลบช้างไปดูช้างก็ร้องอยู่เหมือนเดิม แล้วปรากฏว่าคนนั้นมันก็นั่งอยู่ในพุ่มน้ำพรมเหมือนกับอาจารย์มันได้ยิน มันก็นั่งจนถึง6 ทุ่มอ่ะแต่ว่ามันไม่รู้จะโทรหาใคร เป็นชาวบ้าน พอไม่รู้จะโทรหาใครก็รอ6 ทุ่มก็นึกว่าช้างไปแล้ว ก็ออกมา พอออกมาก็ปรากฏว่าช้างกระทืบ ตาย ก็ออกข่าว ที่ท่าสะเดาทุกโพ ตายและคาเท้า ที่เดียวกันแต่ว่าบทจบไม่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่า ความมีความเป็นความเกิดความตายเนี่ย มันถูกกำหนดไว้แล้ว เราไม่ต้องตายตรงนั้นมันก็ไม่ตาย แต่ถ้าเราประมาท ตรงนั้นน่ะก็เป็นที่ตายของเรา ถ้าเราไม่ประมาท มีสติอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมมีธรรมะ มีพระปริตมีภาวนา ภาวนา พุทโธสัมมาอรหัง พระอาจารย์ก็ภาวนานะภาวนามรณังมรณัง มรณังสุขังสุขังมรณังเพราะว่า คิดว่าไม่รอดแล้ว ยังไงก็ตายเพราะว่า11 ศพ เรียบร้อยหมด อันนี้เป็นประสบการณ์นะ เล่าให้พวกเราฟัง เพื่อที่ว่าไปเจอเหตุการณ์คับขันนะ เราก็จะได้รู้ว่าไอ้หลบยังไง อย่าไปใช้ความรู้อะไรมากมายใช้สัญชาตญาณ นะ ในการเอาตัวรอด คิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิอันนี้ขลังศักดิ์สิทธิ์มาก คิดถึงไว้ในเหตุการณ์คับขันเนี่ย มันช่วยเราได้ เป็นที่พึ่งให้เราได้ ไม่ใช่ไปคิดถึงใคร ไปคิดถึงนู่น เดี๋ยวนี้ก็มี รูปปั้นแปลกประหลาดมากมายนะ แล้วก็ ลืมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธเจ้าบอกว่าให้มีสติในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาระลึกถึงอย่าไปคิดถึงเสาต้นไม้ หรือไปคิดถึงภูเขาป่าเขาอะไรเป็นที่พึ่งไม่ได้ แต่ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งได้ เมื่อถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ย่อมพ้นจากทุกข์ได้ อันนี้ก็ เรียกว่า เราก็ ให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่าไประลึกถึงกายแก้ว นะอย่าไประลึกถึง อะไรที่มันขี้เป็นทองอะไร สี่หูห้าตา อันนั้นมันเรียกว่า ไม่ได้เป็นที่พึ่ง ไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด บุคคลอาศัยที่พึ่งนั้นแล้วไม่พ้นจากทุกข์ได้ พุทธเจ้าก็สอนอย่างนี้ ทีนี้ เราพอได้ฟังเราก็ พยายาม เพราะว่ายิ่งเป็นเด็กเนี่ยธรรมะยิ่งห่างไกลเลย นะชอบเล่นชอบสนุกสนานแต่ธรรมะเนี่ยยากที่จะสนใจ เพราะว่าปัจจุบันนี้เกมก็เยอะนะ สิ่งล่อตาล่อใจ เยอะแยะไปหมด เราก็ดูเหตุการณ์ที่เป็นกระแสตอนนี้แหละกำนันนก ตำรวจเนี่ยไป ปาร์ตี้ เรื่องนี้ก็มีในพระพุทธศาสนา สมัยหนึ่งพระเจ้า สุปาพุทธะเนี่ย พระเจ้าสุปาพุทธะเนี่ยก็ไม่เชื่อพระไม่เชื่อวัดไม่เชื่อวาไม่เชื่อพระพุทธเจ้า พระเจ้าห้ามอะไรก็ไม่เชื่อไป สมัยหนึ่งพระเจ้าไปบิณฑบาตก็ไม่เชื่อไปนั่งขวางทาง พระพุทธเจ้าสมัยพุทธกาลนะ พระเจ้าไปบิณฑบาตไม่ได้ก็กลับไปวัด ไม่ได้ฉันข้าวเลยไม่ได้บิณฑบาต ด้วยอานิสงส์ที่ไปขวางทางพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็บอกว่านะ ตัดกับพระนนท์ตั้งแต่นี้ไป7 วันสุปาพุทธะ จะถูกแผ่นดินสู สุปาพุทธะเนี่ยเขาเป็นพระราชา ทนงตัว ว่าเราเป็นพระราชาใครจะมา เอาเรา ลงแผ่นดินได้7 วันเนี่ยเราจะไม่ลงสู่แผ่นดิน เราจะนั่งอยู่บนปราสาทชั้น7แล้วแต่ละปราสาทแต่ละชั้นเราจะกำชับทหาร5 นาย 10 นายบอกว่าถ้าเราจะลงไปได้ช่วยกันจับดึงเราไว้ อย่าให้เราลงไปได้นะ ถ้าใครให้เราลงไปนะประหารชีวิต แล้วพอครบกำหนด7 วัน ด้วยอำนาจกรรม บาปกรรม บาปกรรมที่ขวางทางพระแม่บิณฑบาต ก็เลยทำให้ม้าเนี่ย เกิดเขาเรียกว่าพยศขึ้นมา ม้าตัวนี้ก็เป็นม้าทรงโปรดของพระราชา พระราชาก็คิดว่า นอกจากเราเนี่ยก็ไม่มีใครสยบหมานี้ได้เราจะไป สยบหมาที่ขนอง ก็ลืมเลยว่าเราเนี่ย7 วันจะโดนแผ่นดินสูง ก็ลงมาทหารที่ให้อารัสัญญาไว้บอกว่าให้ขวางเราไม่ให้ลงไป ทหารเรานั้นแทนที่จะห้ามก็จับใสลงไป ใสส่งลงบันไดไปเรื่อยนะ จากชั้น7ใสลงมา ชั้น6ชั้น5ชั้น4ชั้น3ชั้น2ลงมาถึงชั้นล่างสุด ก็ปรากฏว่าแผ่นดินก็แยก ให้ช่องแก่เจ้าสุปปพุทธะตายไปไปเกิดในนรก นะ เราอย่าประมาทว่า เราจะพ้นจากนรก ถ้าเรายังไม่ได้พระโสดาบันนะ ประตูอบายก็เปิดเสมอ นรกเปรตอสุรกาย พุทธเจ้าตรัสบอกว่าเป็นบ้านเก่าของพวกเรา หลังจากสิ้นบุญในมนุษย์ส่วนมากเราก็จะไป อันนี้เราก็ ต้อง เรียกว่า รู้ ว่าเราเนี่ยอยู่ที่ไหนมามาก นะบ้านเก่าของเราคืออะไร วงจรเกิดแก่เจ็บตายสังสารวัฏ เราพ้นมันได้หรือยังในจิตในใจของตัวเองเนี่ย เราก็ถามมาดูเราพ้นมันหรือยัง ตายแล้วเราจะไปเกิดไหมหรือเราจะไปเกิดเราโกหกตัวเองไม่ได้ อันนี้เรารู้ นะ เราจะไม่ต้องไปหวังพระศรีอานไม่ต้องไปหวังอะไรมากมาย ปัจจุบันเราพบธรรมคำสอน เราไม่สนใจไม่ใฝ่ปฏิบัติไม่ใฝ่ศึกษา เราก็ไม่ได้ญาณไม่ได้รู้ทุกข์ ไม่รู้สมุทัยไม่รู้นิโรธไม่รู้มรรค เมื่อไม่รู้ว่าชีวิตร่างกายของเราจิตใจของเราคือความทุกข์ ตั้งแต่เกิดมาก็ทุกข์เกิดก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์เจ็บก็ทุกข์ตายก็ทุกข์ วงจรทุกข์เราออกไม่ได้ เราไป เยอะอะไรเย่อหยิ่งเราออก ทรัพย์สินเงินทองความแข็งแรงเราก็ไป จองหองมาก พระเจ้าบอกว่าอย่าไปจองหองรักคิดถึงความไม่เที่ยงของสังขาร คุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเป็นราชามหากษัตริย์เศรษฐี แต่ว่าคุณก็เอาชนะ ความไม่แน่นอนไม่เที่ยงความเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้ สัจธรรมคือความไม่แน่นอนความไม่เที่ยงเนี่ยจึงยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อเรารู้เราก็จะ เห็นธรรม เห็นนิโรธเห็นมรรคก็ชื่อว่าเห็นธรรม เห็นธรรมก็คือเห็นสัจจะทั้งสี่ ก็จะได้ญาณ ปริญญากิจญาณ ได้กตญาณ นะ ได้สัจจญาณ ได้ญาณ ได้ปริญญา อันนี้ก็พอสมควรแล้วแก่เวลานะ เมื่อได้ดังนั้นเราก็เป็นคนไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทเราก็ เป็นผู้ที่อยู่ใกล้พระนิพพานนิพพานัสเสวะสัจจิเก ก็พอสมควรแก่เวลา ท้ายสุดก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ด้วยอำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จนโอกาสเป็นเดชะประวัปัจจัย อำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ คิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใด อาจเป็นไปโดยชอบและประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สิ่งที่ประสงค์จำลงหวังนั้น จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมมโนรความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการเทศนาโมหะที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงมา ในอัปปมาทกถา ก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็ดีด้วยประกาศฉะนี้